Happy birthday, to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you. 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 Happy birthday to you. วันนี้วันดีครับผมเป็นคล้ายวันเกิดของท่านแรกแล้วกันนะฮะ ท่านแรกครับเจ๊หนิงจัดให้โต๊ะไหนครับผมชูมือขึ้นมาหน่อยได้ไหม โอ้โหโต๊ะนี้ใช่ไหมครับ โต๊ะไหนขอโต๊ะฝั่งโน้น อ่าท่านแรกนะฮะท่านที่สองที่ไปดีคุณมะปรางครับผมคุณมะปราง ท่านที่สามนะฮะเฮฟดีคุณน้องจูนครับผมคุณน้องจูนโอ้โหโต๊ะอยู่ฝั่งใต้มือเรานี่เองนะฮะ ท่านที่สี่ครับเฮฟดีพี่จอยครับผมคุณพี่จอย